ตัวยืนอยู่ด้านหลังไม่มีพลัง ตัวยืนไม่มีพลัง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาได้ยิน
เขาได้ยินเหรอ
เกรงใจหน่อยสิเฮ้ยคนไทยนะเว้ยคนญี่ปุ่นนี่ไม่เท่าไหร่
อ๋อโอเค แต่สังเกตนะใครยืมรองเท้าผมเล่นดีทุกคนต้องได้ประตู แม็กเป็นจอมทัพ
เออ
มาเดี๋ยวถือให้ เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง เพื่อนเมื่อยแล้วเพื่อนเมื่อย ผมชื่อแม็ก
มากับเศษและก็มากับอัน
<laughs> อย่าหาบ้าง อะไรครับแต่ละคนต้องหา
ครับ
จะเป็นดาวอะไรจะเป็นดาวดวงนั้น
เพื่อฟันเปียกที่อยากเป็น
เฮ้ยอันนี้ ไปเซ็นเซอร์ด้วยนะ
เออว่ะ
เดี๋ยวเขาไปดูกับแฟนเขาเลย
เมื่อกี้นี่คือแม่งคำหยาบหลุดอะไรไปเพียบเลยตอนถือกล้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็พากไปมีด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวแบงค์มันไปลง YouTube ด้วย
ไอ้เหี้ยตอนแบบเหมือนกับยิงบอดไอ้เหี้ยยิงหาพ่อมีหลุดไปด้วยนะเว้ย ขายแล้วแม่ง แฟนแบงค์บอกว่าเลิกคบได้แล้วนะไอ้เพื่อนพวกนี้
ทีหลังมึงไม่ต้องมาเตะแล้วนะ
เตะไม่ให้แล้ว
โอ้ยเอาแล้ว
ตอนแรกผมนึกว่าคนไทยนะคนนี้
อ๋อ no
พูดไทยอย่างเดียวเลย ฟังออกเปล่า
เขาก็เลยคำเดียวเลยว่า ฟักทอง
เฮ้ยอย่างต่ำ
อร่อยนะ
มันได้เลยคำว่าชักว่าวนี่มันจะชัดเจนเลย
ชัดเจน
ไอโยสุเกะเมื่อกี้เดินมา โนอิเนจีชักว่าว เอาเฮียพูดอัดกล้องด้วย
อัดกล้องอีกขอบคุณมาก
อีกเรียบร้อย
เอ่ยชื่อ
จะเสียแล้ว
พยายามเซ็นชื่อไว้นิดนึง
นี่แบงค์นี่เอาไปดูที่ห้องนี่คือต้อง18บวกขึ้นนะมี
พิเศษแม่งนี่แบ็คจอมปลุก ฉายา ธีรทร
แม็กควายเหรอ
ใช่ไม่ กล้าพูดต่อมันออกกล้อง
ใช่ออกสื่อต้องเซ็นเซอร์หน่อย
ไม่กล้าเล่นเต็มที่เลย
ใช่คิดถูกเหมือนกัน
ที่โดนแต่รอดค้า เสียราคาใช่ไหมนี่โอ้ย
คือหลัง
นี่ได้แค่
DKR โอ้โหโอ้โหร้อยโอ้โหแม็กปะวะ
ยิงแม่งเลย
ได้ชุด
โอ้ย
โอ้
ยิงใช่ไหม
เชียร์
ยิงเตะทิ้งเลยแก
เตะทิ้ง
เตะ
อันที่จริงเตะทิ้ง แต่แม่งเข้ากรอบ แต่เวลายิงนี่แม่งนอกกรอบ คือคิดนอกกรอบไงก็เลยยิงนอกกรอบ
นางยืดแล้วล่ะนางยืดแล้ว
คือเวลาที่ยิงออกนอกกรอบ
ยืดแล้วเหรอยืดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดินหลังเกมเดินมาถามเฮ้ยเมื่อกี้ยิงหรือว่าเตะทิ้งวะอ๋อยิงครับยิงผมตั้งใจฮะ
นี่พี่เขาไม่ได้ซ้อมเตะมุมกับเราไง
ใช่
เลยหลุด
ถูก
ใช่
ลืม คือลืมซาวแท็กลืมแปลภาษา ลืมคู่มือกันใช้ <laughs> ลืมให้คู่มือ เอาละครับนี่โอ้โหให้รีบแม็กควาย โอ้โหจ่ายเข้ากลางยังไง
ยังไง ยิงโอ้โหหลอก
เรียบร้อยแล้วครับอีโตซังปันให้เรียบร้อยโอ้โห
มันจะช่างแบบเหมือนกับ
เล่น PlayStation 4 ชัดๆสุโกย
โอ้โหแม่ง
อย่างงี้ยังไงให้เขาเล่นไปเลยปะ
ไม่เป็นไร
ดีกว่าจะออกไปเลยปะ
เออพี่ก็ว่าแล้วเพราะเขาเล่นของพวกเรา พูดเล่นเองอะเล่นได้
ได้
ได้
เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่อัน
เราก็อย่างเงี้ยแหละ
นี่ขยันมากโอ้โห
ถ้าเป็นกูเมื่อกี้เข้าไปแล้วไอ้เหี้ยวันนี้ บอกเลย แม่งถุงมือเน่าเลย ลืมซักไอ้ถุงมือ
แม่งปั่นอยู่เลย
ไปเลย
นั่งตั้งนานไม่มีลง
ใช่โอ้โห
ชั่วหน่อย
พิเศษพิเศษโอ้โหโยกโอ้โหเชี่ยเท่แล้วเลยรัวๆสับแล้วบอลไปแล้ว
ครับ
เหยียบบอลล้ม
บอลล้ม
เหยียบบอลล้ม
โอ้นี่ครับกองเชียร์ฮูลิแกนเริ่มเคลี้ยงอะไรลงมาแล้วครับ
แบงค์จากจะแบลให้หน่อยจากแบลหน่อย
เสียงนะ
จาก
เสียงเหมือนตอนที่เขาแข่งอ่ะเสียงโห่เสียงเชียร์ นะ เฮ้ยนี่กรรมการเร็ว
เฮ้ยไอ้นี่มันพวกแบบแก้ผ้าบอกว่าวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังดิ
ไอ้คน
หมอนตกใส่หัว
จางถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย มึงถอดเสื้อเลยจัง ไอ้ช่างบังอีกแล้ว เข้าป่ะ ไม่เข้าเหรอ โอ้โห โอ้พี่เศษแม่งเล่นดีมากวันนี้
ชื่ออะไรนะ
แกอยู่ใกล้กล้องด้วยนะวันนี้ พี่มานะเศษมานะเศษพี่มานะ เศษ
เศรษฐศาสตร์อะเศ
เศรษฐศิริ เศรษฐีอันนั้นเสก อันนี้เศษ ต้องมีตัวชีแอช
ตัวทีหน่อยอินเตอร์
โอ้โหเชี่ย
มึงทำพิเศษกู
เชียร์เชียร์เชียร์ป๋าเชียร์ป๋าโอ้โห
กล้องจับกล้องจับ
กล้อง
จับความผิด
เหลือ13วิป่ะใช่ไหม
ตัวเต็มตัวอยากเจอ อยากเจอทีมน้ำเงิน
อย่าเลยครับ
อย่าเลยครับอย่าเลยเปลืองแรงเปล่าๆครับ
ตอนนี้เท่าไหร่อยู่อ่ะเสมออยู่เหรอ เดี๋ยว โดนเมื่อกี้เพิ่งโดนยิงไป
โดน
แต่เดี๋ยวจะ2-1แล้วรอสักแป๊บรอสักแป๊บรอสักแป๊บ รอสักแป๊บนึง
นี่แป๊บ มินามิโนะป่ะน่ะ
มินามิโนะมินา อันนี้มันอันนี้ยาโบโตะ เอ้ยระวัง มุกมันได้ จังหวะมันได้จังหวะมันได้ จังหวะมันได้
ไอ้ผงชูรสเรียกอะไรนะ
ผงชูรสที่แน่อันนี้ยามิโนะอามินามิโนะ
อามิโน
อามิโนะโอเค
นี่
เห็นไหมผมบอกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง อยากเจอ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  แต่เขามีความหลังเมื่อแมตช์แรกอยู่เฮ้ย
อ้าวเข้าอ่ะเนี่ย
ไม่เข้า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 
เพิ่งจะยิงได้เมื่อกี้
ไม่ถ้าเป็นกูเมื่อกี้ก็เข้าแล้ว <laughs> ตบมุกต่อถ้าเป็นกูก็เรียบร้อยแล้ว
ว่ากระบ
วันนี้เป็นกวินตอนไม่มีความมั่นใจ
ไอ้เหี้ยลูกปั่นลูกแป้งปั่นอยู่